สวัสดีครับ วะ งะ งะ 27 มีนาคม 2564
ใบงาน
บะงา
ใบ
ใบ
งาน
งาน
วิชา
วิชา
สังคม
สังคม
ศึกษา
ศึกษา ตามจิตใจ ตามจิตใจ งะเดีย
เติม
เติม
คำตอบ
คำตอบ
จาก
จาก
สรุป
สรุป
พุทธ
เนอะงะ
พุท
เอะ
ธะ
งะ
ทะ
อะ
ประวัติ
นะวะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่
การ
การ
บำเพ็ญ
บำเพ็ญ
เพียร
เพียร
จนถึง
จนถึง
ปริ
ปริ
นิพพาน
นิพพาน
นิพ
นิ
พาน
พาน
ให้
ให้
ถูกต้อง
ถูกต้อง หนึ่ง
พุทธ
พุทธ
ประวัติ
ประวัติ
คือ
คือ
ชาติ
ชาติ
ภูมิ
ภูมิ
ของ
ของ
พระ
พระ
พุท
ธ
ธ
นะ
เจ้า
เจ้า ต่อ
พระ
นะ
พุท
ธ
ธ
นะ
เจ้า
เจ้า
มี
มี
พระ
นะ
นาม
นาม
เดิม
เดิม
ว่า
ว่า
เจ้าชาย
เจ้าชาย
สิท
สิท
ธัต
ถะ
ถะ
คะ สาม
สิท
สิท
ธัต
ถะ
ถะ
นะ
เป็น
เป็น
โอรส
โอรส
โอ
โอ
รส
รส
ของ
ของ
พระเจ้า
พระเจ้า
สุ
สุ
โธ
โธ
ทะ
นะ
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 และ
เน
พระนาง
นะนาง
สิริ
สิริ
มหา
มหา
มายา
มายา ดี
เจ้าชาย
เจ้าชาย
สิท
สิ
ธัต
ถะ
ถะ
นะ
ได้
ได้
ทรง
ทรง
เห็น
เห็น
เท
เท
วะ
วะ
ทูต
ทูต
สี่
สี่
คือ
คือ
คนแก่
ดเจ
คนเจ็บ
ดเจ็บ
คนตาย
ดตา
และ
เอ
สมณะ
นะนะนะ
ส
ตะ
มะ
นะ
นะ
นะ อา
เมื่อ
เนื้อ
พระชน
ดะโด
มายุ
มาบุ
16
ดุโอ
พรรษา
ตาตา
เจ้าชาย
เจ้านา
เจ้า
เจ้า
ชาย
นาย
สิท
ดิ
ธ
นะ
ถะ
นะ
ได้
บา
อ
อะ
ภิเษก
ดิเด
สมรส
โบโร
กับ
ตะ
กับ
ตับ
พระนาง
ดะนา
ยโส
ดะโบ
ธลา
ดะนา
หรือ
หรือ
พิมพา
พินา โอ
พระนาง
ดะนา
ยโส
ดะโบ
ธลา
ดะนา
ประสูติ
บาบือ
พระ
นะ
รา
นะ
ช
นะ
โอรส
โงโด
ทรง
โด
พระนาม
ดะนา
ว่า
วา
ลาหุล
ดาอี
ลา
นา
หุล
ดุน
ซึ่ง
เย
แปลว่า
ดะวา
บ่วง
บัว เจ
การ
ตา
บำเพ็ญ
ดะเย
การ
ตา
บำเพ็ญ
บะเย
ทุก
ดุ
กร
ดอน
กิริยา
กิริยา
แปลว่า
ยาวา
การ
กา
ทรมาน
งอง
ทอ
งอ
ละ
นะ
มาน
มา
ร่างกาย
นานา
ให้
ไอ
ลำบาก
นาปลาแป
ใน
นาย
ปี
ดี
ที่
ดี
6
โอ
ของการ
กอดา
เสด็จ
ดาเด
ออก
ดอ
ผนวด
ดาเดือ
ของ
กอ
พระ
นะ
สิท
ดิ
ธั
นะ
ถะ
อะ
ซึ่ง
เด
พระองค์
มาเด
มี
ยี
พระ
นะ
ชน
เดิน
มายุ
มาอึ
35
ดาดึอา
พรรษา
ดาตา
พระองค์
ดาเด
ทรง
โด
รู้แจ้ง
เยเย
ใน
นา
ญาณ
ญาณ
สาม
สาม
คือ
คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
บุพ
บุ
เพ
เพ
นิ
นิ
วา
วา
สา
สา
นุ
นุ
ติ
ติ
ญาณ
ญาณ
สอง
สอง
จุ
จุ
ตุ
ตุ
ปา
ปา
ตะ
ตะ
ญาณ
ญาณ
สาม
สาม
อา
อา
สะ
สะ
วัค
วัค
ขะ
นะ
ญาณ
ญาณ ดาว
ธรรม
ธรรม
ที่
ที่
พระ
พระ
สิท
สิท
ธั
ธะ
ถะ
นะ
ตัสสะ
ตะนะกะ
ตรัสรู้
ตรัสรู้
เรียกว่า
เรียกว่า
อริย
อริย
สัจ
สัจ
สี่
สี่
ได้แก่
ได้แก่
ทุกข์
ทุกข์
สมุทัย
สมุทัย
นิโรธ
นิโรธ
มรรค
มรรค
พระสงฆ์
พระสงฆ์
รูปแรก
รูปแรก
ใน
ใน
พระพุท
พระพุท
ธ
ธ
ศาสนา
ศาสนา
หรือ
หรือ
ที่
ที่
เรียกว่า
เรียกว่า
พระ
พระ
อัญ
อัญ
ญา
ญา
โกณ
โกณ
ฑะ
นะ
ยะ
นะ ดำ